ไม่ต้องกลัวเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง TUN MAN STUDIO นะคะ วันนี้เราก็จะมาตกปลา EP สอง โอเค อันนี้คือเหยื่อตกปลา ผมซื้อมาจากร้านตกปลา ร้านขายเบ็ดนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า วันนี้ผมจะได้ปลากี่ตัว ไปดูกันเลย แล้วก็จะมาผสมเหยื่อกับน้ำนะครับ เพื่อทำให้กลิ่นมันใกล้ เคียงกับที่ปลาอยู่มากที่สุดเราจึงจะใช้น้ำสระ ครับเราจะมาดูวิธีการใส่เหยื่อนะครับ นี่เราก็เอามาใส่ไว้แบบนี้ ปั้นปั้นให้มันเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับขอให้มันยึดติด โอเคเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ อ่ะลองกันนะ อ่ะมาครับมาลองดูกันเลย โอ้ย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  อ้าว ไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องลากมันมาไม่ต้องลากมันมาเดี๋ยวเหยื่อจะหลุด เหยื่อบอบบาง เอาดิเอาดิไปแล้ว <laughs> เบ็ดไม่ดี
อุตส่าห์ได้ละ
ยังไงไม่กินเห็นไหมนี่เห็นไหมปลากินไม่กิน
นี่ครับปลาตัวแรกของผม เนี่ย เนี่ยเลยทะลุเลยดูสิครับ
ปลาอะไรนี่
นี่คือปลาตะเพียนไม่ก็ปลานิลแหละครับ
ปลานิล
นี่คือปลานิล นี่ทะลุเลยสังเกตได้ โอเคครับวันนี้ผมได้ปลามันทั้งหมดสี่ตัวครับ นี่เดี๋ยวผมจะกางให้ดู นี่ตัวใหญ่มาก ทั้งหมดก็คือปลานิลนะครับมันเป็นปลานิลทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะให้แม่ไปทำกับข้าวให้กินนะครับโอเคไปกันเลย โอเคครับนี่คือปลาในวันนี้ ตอนนี้แม่ผมต้มให้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกินเลย นี่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาพวกเราลงคลิปใหม่ๆมันจะได้ แจ้งเตือนไปหาคุณ วันนี้ก็ตรุษจีนแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย